เอาละค่ะช่วงนี้ Women Guide ของเรานะคะโอ้โหเราก็นำเสนออย่างที่บอกเอาไว้นะว่ามีกุยช่ายที่กำลังฮอตฮิตตอนนี้ทางออนไลน์นะใน Facebook ซึ่งสั่งซื้อได้ด้วย และประสบความสำเร็จมากมียอดออเดอร์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของดีกว่าว่าเขาคิดยังไงถึงมาขายกุยช่ายใน Facebook จนได้รับความนิยมขนาดนี้เลย ไปพบกับเธอเลยนะคะ คุณทิพวรรณนฤมิตยานค่ะ เจ้าของร้านมามากุยช่ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่มีหน้าร้านไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะยังไม่มีค่ะ
แต่ขายดิบขายดีออเดอร์แบบนั่งทำเป็นโรงงานเลยนะเนี่ย
ใช่
ค่ะ
สั่งวันนี้ได้วันไหนคะ
สั่งวันนี้ได้อีก2วันค่ะใช่เพราะว่า
อ๋อได้ใช่ไหมต้องรอคิวไหมคะ
เออจริงๆไม่ได้มีคิวอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องการเน้นความสดใหม่ของอาหารนะคะ
อืม
ก็คือเราจะไม่ค้างคืนพวกวัตถุดิบเลยก็คือมีออเดอร์อะไรมาเราก็เซตคิวแล้วเราก็ทำผลิตออกมาเลยให้ลูกค้าเลยจะได้ทานร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
งั้นต้องถามย้อนไปเลยว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยทำไมไม่ขายเค้กขายขนม
ค่ะ คนเดี๋ยวนี้คนเขาฮิตกัน
ค่ะ
ขายอะไรอย่างอื่น
ตาม Facebook คุกกี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ทำง่ายๆทำไมมาเป็นกุยช่ายอาหารดั้งเดิมของ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะเรารู้สึกว่ากุ้ยช่ายที่อร่อยเนี่ยเริ่มหายากละ
คนไทยแล้วเนี่ย อ่า
อืม
แล้วสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราเคยทานกันสูตรของแป้งกุ้ยช่ายเนี่ยจะออกแนวนุ่มเหนียวแต่หนา
อืม อ
ถ้าเราเคย
อืมื
ม
กินนะคะแต่ด้วยสมัยเนี้ยคนอาจจะกลัวอ้วนหรืออะไรก็จะเริ่ม
ค่ะ
ไม่ค่อยทานแป้งละ
ทานแป้งใช่เริ่มแป้งบางแต่เราก็ยังคงเอกลักษณ์ไว้ด้วยความเหนียวนุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็แป้งบางเอามารวมกัน
อืมอืม
อืม
แล้วเราเป็นคนที่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ชอบทานกุ้ยช่ายเลยแต่เรามีโอกาสได้ไปชิมของที่บ้านแฟนแล้วเรารู้สึกว่า เออน่าสนใจนะ แล้วเราไม่ชอบเราก็ชอบ
อืม
ทำให้คิดว่าเออคนอื่นเนี่ยก็น่าจะชอบเหมือนกัน
ชอบตรงไหนของเขาล่ะ เขามีโดดเอกลักษณ์อะไรที่โดดเด่นจากเจ้าอื่น
เออ ค่ะ แป้งเหนียวนุ่มเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่ามันนุ่มจังแล้วก็ตัวไส้นะคะ
ฮะ อ่าฮะ อ่า อืม
ค่ะ
เออหน่อไม้เนี่ยก็ไม่ได้มีกลิ่นฉุนนะคะตัวเผือกก็กลมกล่อม
อืม อ
อื
นะคะ
ื
ม
ม
มันแก้วก็ทานแล้วจะรู้สึกกรุบๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืม
แล้วก็เออเราก็รู้สึกว่าเออประทับใจในสินค้าตัวนี้แล้วก็อีกหลายๆตัว
ืม
แสดงว่าชิมมาหมดแล้วและสินค้าของมาม่ากุยช่ายเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่กุยช่ายอย่างเดียวเรามี
ค่ะ ใช
มีไส้อะไรเยอะแยะเลยใช่ไหม
่ คือตัวกุ้ยช่ายเนี่ยมีสี่ไส้นะคะ
กุยช่ายอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
โอ้
ค่ะเออต่อกุ้ยช่ายอันเนี้ยมีสีไส้ก็คือเผือกมันแก้วหน่อไม้นะคะ
โอ้ ค่ะแล้วก็กุยช่าย
แล้วเราก็ยังมีใช่กุ้ยช่ายแล้วก็มีสินค้าตัวอื่นที่เราดัดแปลงขึ้นมาเองก็คือตัวฮ่องเต้
อืม
ฮ่องเต้
ฮ่องเต้คือยังไงอ่ะ
ตั้งชื่อเองด้วย
ค่ะ
ตัวเนี้ยค่ะ
มันเป็นไส้กุ้งอย่างเงี้ยเหรอ
ข้างใช่ข้างในจะมีหมู
คล้ายๆฮะเก๋า
ใช่ค่ะมีหมูแล้วมีกุ้งสดนะคะแล้วก็จะมีเป็นไส้สี่ไส้ที่เราผสมเข้าไป
อ๋อ อ๋
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อทานแล้วรสชาติมันจะเหมือนฮะเก๋าไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเราต้องขอชิมดูเนอะ
ออกแนวติ่มซำใช่ใช่
ขออนุญาต
คล้ายๆติ่มซำใช่ไหมแต่ที่
ใช่ค่ะออกแนวติ่ม
อืม
สำคัญและขาดไม่ได้เนี่ยคือน้ำจิ้ม
ซำ ค่ะ
เย่
ที่จะทำให้กุยช่ายของคุณอร่อย
เข้มใช่ ค่ะ
ค่ะ
อะทำเองด้วย
ทำเองด้วย
ค่ะ
ก็น้ำจิ้มของเราจะออกแนวเข้มข้นนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ทานไปก็ต้องบอกว่าขอเพิ่ม
อื ม
ขอน้ำจิ้ม
ไม่
อืม
เพิ่มอืม
พอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามขยายแพ็กเกจของน้ำจิ้มเรื่อยๆจน
ค่ะ
ตอนหลังเราก็ต้องแบบว่าเออมีใส่ถุงให้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่พอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมขายแล้วนะจ๊ะขายทั้งขวดแล้วนะจ๊ะ
<laughs> ขายเป็นขวดแล้วนะ
เออนี่ไงเป็นขวดอย่างนี้เลยเอาไปเลย
ค่ะ
เออ
ทั้งขวดจ่ายเงิน
จ้ะเพราะ
เออ
มา
อ่ะลองพี่นุชเราลองชิมกันไหมคะ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเราพยายาม
เออ
พี่นุชใส่ไหมคะ
ใส่ขวดหรืออะไรอย่างเงี้ยเรานึกถึงลูกค้าด้วยอะค่ะว่าอย่างเราเองทานเราก็ไม่อยากที่จะมือเปื้อนมานั่งแกะหนังยางค่ะ
อืม นี่ราดแล้ว
อาเราก็เลย
ดูน่ากินมาก
ใส่ขวด
อืม
นี่น้ำจิ้มต้องชุ่มๆนะกุยช่ายนะ
ค่ะ
กุยช่ายนี่สำคัญที่น้ำจิ้มนะเพราะว่ามันจะคงความอร่อยแล้วพูดถึงกุยช่ายเนี่ยมันมีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของสุขภาพหลายอย่างลดความดันแล้วก็แบบ
มัน ช่วยบำรุง อ๋อ อ๋อ
เกือบจะทุกโรคเลยอะค่ะช่วยระบายช่วยอะไรอย่างงี้เรียกน้ำนมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืมสำหรับคุณแม่เพิ่ง
หนูเอา
ใช่คุณแม่เพิ่งคลอดนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาทานกุ้ยช่ายเราดู
ตั้งครรภ์อะไรอย่างนี้ แล้วที่สำคัญไม่ต้องทอดคือไม่มีแบบทอดใช่ไหม
ค่ะ ไม่ต้องทอด ยังไม่มีค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยบางทีลูกค้าเนี่ยสั่งไปทานเองก็เอาไปทอด
ถ้าอยากทอดก็ทอดเองแล้วกันที่บ้านเออ
ทอดเองใช่ลูกค้าก็จะติดใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลามีปาร์ตี้กับเพื่อนลูกค้าก็จะสั่งไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ๋ออร่อยไหมเป็นยังไง
ต้องชิม
เดี๋ยวไม่มีคนคุยกับเขาเลยนะนั่งกินหงึบๆกันสองคนเนี่ย
แป้ง พี่หนูต้องชิมแป้งมันเหนียวนุ่มมาก
ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวต้องชิมอยู่แล้วแน่นอนเลย
หอม และสำหรับคนรักกระเทียมอย่างเรากระเทียมก็เจียวเอง
อืม
เจียวเองค่ะ
สดๆเลยใช่ไหม
กระเทียม
สดๆค่ะ
เปลี่ยนวันต่อวัน
กรอบหอม
ค่ะวันต่อวันใช่ค่ะแล้วไม่มีซอส
คือไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารเคมีผงชูรสใดๆนะ
ไม่มี ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อืม
ตัวกุยช่ายก็แบบรสชาติกลมกล่อมแป้งเหนียวนุ่มอย่างที่พี่บอกจริงๆด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอืม
นะคะทีนี้ต้องถามว่าแล้วทำไมถึงแบบมาตั้งชื่อว่าเป็นมาม่ากุยช่ายอะคะ
มามานี่คืออะไรคะ
อา ใช่ มามาคือจริงๆตีได้สองความหมายแล้วก็คือความหมายแรกคือหม่าม้าคือ
ค่ะ
แม่ภาษาจีนใช่ไหม
คุณแม่ ใช่เรา
คุณแม่สามี
ค่ะ
ใช่เราให้เกียรติเขาว่าเออเขา
อืม
มันเป็นสูตรของท่านนะ
ใช่เป็นส่วนของท่าน
อืม
น่ารักมากเลยลูกสะใภ้คนเนี้ย
แล้วก็อยากให้ระลึก <laughs> ระลึกถึงท่านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือมามาเรียกให้คนเข้ามาลองชิม
มา
นี่
มามาใช่
กุยช่ายอย่าง
ชื่อก็
ค่ะ
งี้
เรียกลูกค้าด้วยไงยอดจ่องยอดออเดอร์
ใช
ค่ะ
ถึงถล่มทลายแล้วเป็นมายังไงถึงได้แบบทำไมไม่เปิดหน้า
ตอน
อืม
ร้านเลยล่ะ
เออ
ว่าจริงๆตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจในฝีมือนะ <laughs>
จริงเห
อ่า
เราจริงค่ะเพราะว่าเราชิมคนเดียวเราก็ไม่ได้เคยแบ่งให้ใครชิม
รอ ค่ะ สามีชิมไหม
คือแบบกลัวว่าจะคิดไปเองหรือเปล่าอร่อยเนี่ยใช่
เออ
ค่ะ
ไหมคะ
สามีชิมไหมคะ
ทานค่ะพี่เขาก็ทาน
แล้ว
อืม
ค่ะ
สามีบอกไหมคะว่าระหว่างรสมือแม่กับรสมือภรรยาอันนี้
เออ
เออต้องรสมือแม่ค่ะ
เออ
อ่าน่ารักเชียว
<laughs> ทานมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็เออเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละน่าจะทำตลาดได้แล้วมาลองที่ Facebook เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจคนจะติดใจไหม
อืมอืม
อืม
พอเรามาลองลงที่ Facebook อะค่ะก็มีคนแบบว่าให้การตอบรับดีมาก
ลงว่ายังไงบอกฉันทำเองขายแล้วนะอย่างนี้เหรอคะ
คือ ค่ะแล้วเริ่มเปิดตลาดจากตอนแรกเนี่ยต้องบอกเป็นคนที่เล่น Facebook
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เล่นเยอะอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนแรกที่เขาไปเล่นเนี่ยรู้สึก Facebook เงียบจังภายใน
อืม
อืม
เวลาไม่นาน Facebook โตเร็วมาก
อืม
แล้วเราเห็นการเติบโตของเขาเรารู้สึกว่าถ้าเราเอาสินค้าเราเนี่ยมาอยู่ในนี้เนี่ย
อืม
เออเราก็น่าจะเติบโตได้เหมือนกันด้วยอีกช่องทางหนึ่งที่เรายังไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
อืม
อืมอืม
อืม
ค่ะเราก็เลยลองเอามาลงใน
อืม
Facebook ดู
อื
อืม
ม
ค่ะแล้วก็เป็นการเวลาที่เราต้องการมีสินค้าใหม่โปรโมทเนี่ยลูกค้าก็สามารถเจอเราได้จากจุดนี้เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้ปกติเนี่ยเวลากินกุยช่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องสดสดใหม่ๆแล้วแบบมันก็ต้อง
อื ม
ใช่
เหมือนไปสั่งที่ร้านแล้วก็เอากลับไปกินที่บ้าน
อืมอืม
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยค่ะมาม่า กุยช่ายเนี่ยเราส่งยังไงแล้วมันจะสดใหม่แล้วมันจะต้องซื้อเยอะไหมถึงจะส่ง
ค่ะ ส่วนใหญ่อะออเดอร์เราขั้นต่ำ350แต่เราจะนัดกับลูกค้าอยู่แล้วว่าลูกค้าต้องการกี่โมง
ค่ะ อืม
ลูกค้าต้องการ10โมงเช้าอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มละ8โมงเช้าเนี่ยเราก็จะเริ่มมาเตรียมห่อหรือนึ่งเพื่อให้ทาน10โมงลูกค้าละ
อืม
พอลูกค้าได้ไปก็อาจจะอุ่นๆอยู่
แล้วเราส่งยังไงล่ะคะ
ต้องมี messenger วิ่งส่งแบบพิซซ่าฮัทแบบอะไร
อามี Messenger ใช่
อ๋
อย่างนี้เลยใช่ไหม่
ค่ะใชๆแต่เราก็คิดค่าส่งตามระยะทาง
อ
อ๋อคิดค่าส่งด้วยตามระยะทาง
ใช่ค่ะ แต่เราก็มีจุดจัดส่งฟรีก็อยู่ตรงที่โลตัสอ่อนนุช
อ
อื
นะคะ
ืม
ม
ตรงนั้นเนี่ยเราก็ absorb ให้ลูกค้าเพื่อที่ว่าอยากให้ลูกค้าหลายๆคนมีโอกาสได้ชิม
อืม
อื
อ๋อแสดงว่าบ้าน
ค่ะ
ม
คุณพี่อยู่บริเวณแถวนั้นเอออยู่แถว่ไหนคะหนูก็อยู่อ่อนนุช
ใช อยู่แถวสุขุมวิท62 ค่ะ
อ
อ๋อซอยที่มีทางด่วนใช่
ื ม
ค่ะ
ไหม
ใช
อยู่แถวๆ
ตรงทางด่วน
่
นั้นใช่ค่ะ
พอดี
อ่าฮะ
อ๋อ
แล้วก็ออกมาให้ลูกค้าสะดวกเงี้ยค่ะใกล้รถไฟฟ้าบางคนก็
อ่า
ยังอยู่บนรถไฟฟ้าเลยก็ขอซื้อตรงนั้นไม่ต้องออกมา
อ่ะอยู่บนรถไฟฟ้าก็ไม่ต้องออกมาไม่ต้องเสียตังค์ออกมา
ใช่ค่ะไม่ต้อง
อ๋
อะไรแบบนี้
เสียตังค์ออกมาแล้วก็บริการ
อ
อืม
ขึ้นไปให้อะไรอย่างเงี้
ก็บริการดี
อืม
ยค่ะ
เลยเนอะสามารถเอาไปทานเป็นกลางวันเป็นของ
อืม
ใช
ว่าง
อืม
ตอน่เย็นก็ได้แล้วขายราคายังไงอะ
ค่ะ คือตกลูกละประมาณ5บาทค่ะ
ลูกละ5
อืม
ใช
บาท
อื่
แล้วก็แล้วแต่แพ็กเกจที่จะใส่แล้วก็มีทั้ง12ลูกเป็นไซส์เล็ก
ม ค่ะ นี่อย่างนี้อย่างนี้
อ่
นะคะ
เป็นอย่าง
า
20 ลูก
นี้
ไซส์ไหนขายดีสุดอะคะ
50 ลูก
เฮ้ น่ารักเชียว
อ่
12ลูก
อัน
า
ขายด
นี้
12
ีใช่
เล็กๆค่ะ
ลูกขายดี
เพราะว่า บางทีส่วนใหญ่อะค่ะลูกค้าเราก็จะเป็นกลุ่มพนักงานออฟฟิศ
อืม
เขาก็
ค่ะ
อืม
จะสั่งกลับบ้านกันเป็นคนละเซตเซตเซตอย่างเงี้ย
อื
อ
ค่ะก็รวม
ืม
ม
ออเดอร์กันมาอะไรเงี้ย
อืมอัน
อื
ค่ะ
ม
นี้ตอนนี้ขายมาเปิดมากี่นานเท่าไหร่แล้วคะ
ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าแล้ว
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ปีกว่าเออจริงๆต้องบอกว่า
ดีมาก
เรา <laughs> ก็ดีเกินความคาดหมายนะคะผลตอบรับอะไรเงี้ยที่มาถึงจุดนี้เนี่ยต้องขอบคุณลูกค้าด้วยลูกค้าเนี่ย
ก็เป็นลูกค้าประจำด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะลูกค้าประจำแล้วช่วยทั้งโฆษณาให้เราเอาไปคนนู้นคนนี้ชิมเขาก็สั่งต่อใช่ปากต่อปากสำคัญมากใช่ค่ะ
อืม ปากต่อปากด้วย อ่าแต่ของต้องดีด้วยไงของต้องอร่อยใช
อืม ใช่ไม่ดีก็ไม่มีให้พูด่ นะคะและทีนี้ตอนนี้จากจุดเริ่มต้นที่มีกุยช่ายแค่สี่ไส้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มันแตกลายเป็นอะไรบ้างแล้วคะ
เยอะแยะเลยนี่เห็นเนี่ย
อา เราก็ชิมจริงๆคุณแม่กับพี่เขามีฝีมือค่ะเราก็ชิมว่าอะไรของเขาอร่อยเรา
ค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าบ๊ะจ่างเนี่ยอร่อย
อ่
อื
อา
า
ม
แล้วเราก็ ว่าเออเจ้าที่อร่อยมันก็หายากนะของ
อ่า
อืม
เรานี่เครื่องแน่นมาก35บาทแต่ว่าไส้ทะลักเลยอะค่ะ
โอ้ไส้คือ
ทั้ง
อืม
เนื้อเนื้อเลยไม่ใช่เอาแต่ข้าวข้าวมา
ไข่ เนื้อใช่ไม่ค่อยเห็นข้าวเท่าไรค่ะเผือ้
โอ
อืม
กนี่กวนนี่รสชาติเข้มข้นมากต้องลอง
ทำเอง
อืม
ชิม
หมดทุกอย่าง
ทำเองหมดทุกอย่าง
เป็นคนชอบบ๊ะจ่างด้วยทำไงดี
อยากลองชิม
ขาว
อ้า
อยากลองชิมจังเลยแต่พี่
แล้ว
ค่ะ
นุชค่ะมัน
มีอย่างอื่นอีกไม่ใช่แค่นี้นะ
ขออนุญาตมี ขออนุญาตยืนได้ไหมคะ
มีขนมด้วยใช่ไหม
ค่ะ มีขนมเปี๊ยะหมูแดงค่ะ
ขนมเปี๊ยะหมูแดง
เนี่ย
ค่ะ
เนี้ยโอ้โหหนูชอบ
อันนี้คุณแม่ก็ทำเอง
อันนี้ใช่ไหมคะอ่ะค่ะพี่นุช
ทำเองค่ะ
โอ
เชิญค่ะ
้
แล้ว
ไส้เป็นหมูแดง
ข้างในเป็นหมูแดงค่ะ
มันอร่อยกว่าที่อื่นแน่นอนตรงไหน
ก็คือเราแป้งบางค่ะแล้วข้างในก็ไส้เนื้อหมูก็คือหมูเน้นๆเลยเป็นหมูเต็มๆเลยค่ะข้าง
อืม
พี่นุชแต่อันนี้
ในมีแต่หมู
น่ารักอ่ะ
Amazing
ค่ะ
อุ้ยมีสี
มีสีสันคืออะไรคะ
สีธรรมชาติ
ต้องบอกว่าคือเริ่มจากลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ก็ลูกค้าอยาก แฟนเขาชอบทานกุยช่าย
ค่ะ
อืม
อยากจัดให้เป็นของขวัญวันเกิดอะค่ะ
อ๋อแทนที่จะสั่งเค้กให้
อา ค่ะเราก็เลยเราก็มีทำเป็นเค้กให้จัดเรียงให้
โอ้เลิ ศ
แต่เป็นกุยช่าย
สวยงามใช่เป็นกุ้ยช่ายหลายๆสีใช่ค่ะแล้ว
หลายๆสี
<laughs> อืม
ก็ปัก Happy Birthday อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพวกสีเงี้ยค่ะเป็น
อ๋อน่ารัก
ค่ะ
สีที่มาจากอะไรคะ
อ่ะ
สีนี้ต้องบอกว่าเป็นสีผสมอาหารค่ะแต่ก็ใส่
ค่ะ
อืม
อ่อนๆเลยไม่ได้แบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อ
ใช
อ่
ืม
่
านี่ก็มี concept มีอะไรเนอะใครวันเกิดแล้วคิดอยากจะซื้อขนมเค้กทานไปอ้วนเปล่าๆ
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกว่า
ค่ะ
บำรุงสุขภาพด้วยกุยช่าย
อย่างนี้พี่นุชค่ะเขาบอกว่า ใครที่ไม่เล่น Facebook แล้วจะสั่งได้ยังไง
โทรมาได้เลย
โทรมาเลยสั่งเลย
นี่เบอร์นี้เบอร์อะไร
<laughs> ค่ะ
อื
เอ่ย
ม
เบอร์08
0089 ค่ะ118
ค่ะ 0100
นี่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
ค่ะ
0100 นี่
ใครอยากจะออเดอร์นะที่ตึกนี้
ค่ะ
<laughs> ใกล้ๆนี่เต็มเลยนะคะตรงนี้ออเดอร์ได้เลยนะเดี๋ยวจบรายการเนี่ยไปดักคอยหน้าประตูเลย
<laughs> แต่ต้องหละแต่ต้องไปรอที่โลตัสนะ
ค่ะ มาส่งก็ได้ค่ะเดี๋ยวมาส่งพิเศษ
เอ อ
ส่งได
ให้ค่ะมาส่งได้
เอ้อลองดูนะคะ
นี่เราถามหน่อยแอบกระซิบก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยรายได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ กระซิบมากเลยนะเนี่ย
คือ
เดือนเดือนก็ได้เดือนเดือน
<chuckles> รายได้รายได้จริงๆก็ไม่เยอะมากค่ะก็ยังเป็นหลักหมื่นอยู่
วันละ
อืม
บางวันหนึ่งก็เป็นหลักพันเอง
เดือน อ
อ๋
ค่ะยังไม่ถึงขนาดนั้นใช่
ืม
อ
เพราะว่า
อืม
ด้วย limit ของทรัพยากรของเราด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะเพราะเห็นบอกว่าเป็น handmade หมด
ใช่
เป็น
เลย
handmade หมดเลยใช่ทุกอย่างเนี่ยใช้มือแม้แต่แป้งก็ใช้มือนวด
homemade อืม ไม่แล้วแป้งเนี่ยมีจีบเจิบด้วยนะ
ค่ะ
แบบไม่ใช่มาเป็นแค่กุยช่ายห่อเรียบๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือการจีบเนี่ยทำได้อยู่แค่สองท่าน
อ๋อ
อืม
คุณแม่กับทางพี่สาวเท่านั้นเองค่ะ
ต้องเก๋าจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะพยายาม
อืม
อืม
ฝึกเด็กยังไงก็ยังจีบไม่ได้สวยเท่านี้เลยค่ะ
จีบเขาสวยมากจริงๆนะคุณผู้ชม
ค่ะเคยคิดว่าเออเราไม่ต้องจีบได้ไหมคะ
เออ
เออแล้วทำไมต้องจีบล่ะ
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าความ จุดเด่นเราอยู่ตรงเนี้ยค่ะเราก็
เอกลักษณ์
อืม
อืม
เลยต้องจีบคือส่วนใหญ่เราจะเน้นหน้าตาไว้ก่อน
เออเอาให้หน้าตาดีหน้า
เออ
<laughs> แล้วแต่
ตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ
สำคัญ
หน้าตาดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเออลูกค้าเห็นน่าจะ
จ๊ะ
เหมือนเราตั้งใจ
ชอบ เราตั้งใจเรา
อืม
อืม
ตั้งใจทุกอย่างเลยแม้แต่แพ็กเกจน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราไม่ใช้แบบถุงเรา กลัวลูกค้าเปื้อนมือเรายอมต้นทุนที่สูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคิดละเอียด อืมอืม
อืม
แล้วก็ภาชนะเนี่ยก็เข้าไมโครเวฟได้
อื
อ๋อเข้าได้ด้วย
เข้าได้เลย
มอ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติเราซื้อไปแล้วเย็นๆแล้วจะไปอุ่นกุยช่ายนี่ถ้าเราไม่มีซึ้งนึ่งเขาเรียกซึ้งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออหลักการอุ่นต้องยังไงอ่ะ
ใช่เข้าเวฟ
เข้า
จะอร่อย
เนี่ย
ไมโครเวฟได้เลยค่ะถ้าออกมา
ต้องกี่วิ
ต้องใส่น้ำเข้าไปด้วยปะคะ
ไม่ต้องเลยค่ะแค่เอาฝาปิดถ้าเกิดออกมาจากตู้เย็นเนี่ยประมาณ2นาที
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะสักนาทีครึ่งอะไรก็พอแล้ว
อ๋อ นาทีครึ่งก็ได้มันก็จะนิ่มไม่
ใช่ เหมือนเดิมไม่เหนียวไม่แข็งค่ะ
เหนียวไม่แข็ง
อยู่ได้กี่วันคะ
อืม
กุยช่ายนี่ถ้าอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ3วันไม่ควรเกินเพราะแป้งมันจะคืนตัว
3 วัน
อ
ค่ะ
อืมก็จะไม่อร่อืยละถ้า
ม
ค่ะ
อร่อยต้อง3 วัน
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆให้ทานแบบสั่งแล้วทานเลยดีกว่าแต่นี่หลายๆค่นก็ถามโอ๊ยอร่อยขนาดนี้เนี่ยลูกค้าแบบก็สั่งเยอะขนาดนี้จะมี
ค่ะใช
plan เปิดหน้าร้านบ้างไหมคะ
ก็เร็วๆนี้มามากุยช่ายก็พยายามหาทำเลเพราะลูกค้าก็หลายคนก็แบบว่าเมื่อไหร่จะมีหน้าร้านอาจจะรอเรามาเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ยังหาที่เหมาะสมไม่ได้นะคะก็
อืม อืม อืม
เร็วๆนี้ให้ฝากติดตามถ้ามีแล้วจะรีบบอกใน Facebook ทันที
อื
อืมมีไหม
ค่ะ
ม
ลูกค้าที่ซื้อตั้งแต่วันแรกก็ซื้อเสมอเสมอเป็นลูกค้าประจำค่ะ
มีค่ะ ก็ยังอยู่
ทานทุกวันสั่งทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออยังไม่ถึงกับทุกวันแต่พี่เขามาเรื่อยๆ
ทุกวันก็
ติดไงเป็น
<laughs> พี่
อ๋อ
อ่าค่ะ
โรคติดกุยช่าย
เขาติดกาแฟ
แต่ว่าพี่เขามาเรื่อยๆใช่แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นอย่างนี้จะน่ารักมากคือจะคอยส่งของมาให้เราบางคนอยู่ต่างจังหวัด
ส่งของคืออะไรคะ
เช่นเขาทำคุกกี้เขาก็ส่งคุกกี้มาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อ
เอืออยู่ต่างจังหวัดก็ฝากรถตู้มาอะไรอย่างเงี้ย
ม อ๋ออยู่ต่างจังหวัดเราออเดอร์ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะบางคนเราก็เขายอมที่จะเออ
เสียตังค่ารถตู้
ใช่ เราก็ไปส่งให้เขายอมออกทุกอย่างเลยเขาอยากทานเราก็ไปส่งค่ะ
อืม
อื
ก็มี
อืม
ม
ต่างจังหวัดหลายท่านได้ทาน
มีไปจังหวัดไหนมาแล้วบ้างคะ
หัวหินนะคะช้ลบุรี
โอ อืม
ค่ะแล้วก็ยังไม่ได้เลือกที่ไกลมากเพราะว่ามันโดนความร้อนไม่ดีค่ะแล้ว
อืม
อืมอืม
อืม
เอาระยะใกล้
อย่างนี้มีไหมคะเนี่ยประกาศทาง Facebook เดี๋ยวดิฉันกำลังจะไปเที่ยวเชียงใหม่ลูกค้าที่เชียงใหม่ท่านไหนสนใจเดี๋ยวหิ้วไปให้อย่างเงี้ยมีไหมคะ
ๆค่ะ <laughs> เออคือมีค่ะบอกลูกค้าหลายท่านที่ไกลบอกว่า ถ้าไปนะคะจะบอกเลยเดี๋ยวจะบอกนะแล้วคอยตามเดี๋ยวจะหิ้วไปฝาก
อืม
อืมอืมอืม
<laughs> เพราะว่ามีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็แบบส่งซิทำไมไม่ส่งแต่ว่า
อืม อืม
ด้วยปัจจัยที่ว่าความร้อนนะคะเป็นเหตุเราก็ไม่ได้ส่งไปไกลขนาดนั้น
อืม อ
อื
ค่ะ
ื
มเป็นความตั้งใจนะ
ม อืม
ของผู้หญิงคนหนึ่งนะที่พยายามที่จะแบบสร้างธุรกิจของตัวเองแล้วก็
อืม
ค่ะ
เริ่มต้นจากอะไรที่ความสามารถเรากำลังคนอะไรต่างๆเริ่มต้นจากในบ้านก่อนขยายไปสู่เพื่อนฝูงนะคะผ่านทางอินเทอร์เน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ค่ะ
อืม
อีกหน่อยเจออีกทีนี่อาจจะไปเปิดสาขาอยู่เมืองนอกเมืองนอกแล้วนะ
อืม
โอ้
เนี่ย
โอ้โห
เออ
สาธุค่ะ
เพราะว่าเป็นความตั้งใจจริงๆไงแล้ว
<laughs>
ค่ะ
ดูแล้วแบบตั้งใจทำอ่ะไม่ใช่สักแต่ว่าทำทำขายขายอะไรเงี้ย
ใช่ พี่นุชลองชิมสิคะ
นี่ไงล่ะเดี๋ยวจะลองชิมดูเดี๋ยวจะไม่มีใครคุยกับน้องเขาเนี่ยถ้าชิมกันหมดสองคนเนี่ยอ้าวเราฝากเบอร์อีกทีแล้วกันนะคะเบอร์ติดต่อ
<laughs> เออ ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
081 นะคะ
อืม
ศูนย์ขอโทษค่ะ 089นะคะ118
089ค่ะ
0100นะคะยังไงก็โทรมาออเดอร์กันได้ค่ะ
หรือตาม Facebook ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ www.facebook.com/mamaguichai นะคะเข้าไปโพสต์ออเดอร์ทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ
อื
มีหลายอย่างเลยเนาะมีขนมเปี๊ยะหมูแดงมีบ๊ะจ่างแล้วก็มีกุยช่ายถึง4ไส้ด้วยกัน
ม เออ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราส่งก็คือพอ messenger ไปส่งปุ๊บก็เก็บสตางค์กลับมาแล้วไม่ต้องโอนก่อนไม่ต้องอะไรก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ คือแล้วแต่สะดวกค่ะแล้วแต่ลูกค้า
การจ่ายเงิน
อืม
สะดวกเลยบางทีเนี่ยเราก็โอนมาก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางท่านก็อาจจะพี่ไม่อยู่ เดี๋ยวฝากเงิน Messenger มาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อืมอืมทางไหนก็ได
ทางไหนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าค่ะ
้ อืม
เดี๋ยวเราจะชิมละงั้นเดี๋ยวส่งแขก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแชร์อะไรเล็กๆน้อยๆกันในรายการนะอย่างน้อยมัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจนะคุณผู้ชมใครอยู่บ้านว่างๆลองนั่งคิดประดิษฐ์ประดอยว่าเราถนัดอะไร
ให้คุณพี่เขาแบบลองบอกดูไหมคะว่าแบบจริงๆมัน
ค่ะ
มี inspire มีแรงบันดาลใจอะไรสำหรับ
inspiration มันอยู่รอบตัว
อ๋อ
คุณที่ฟังอยู่ทางบ้านแล้วแบบคิดไม่ออกจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราก็ต้องคิดว่าเราชอบอะไรนะคะเริ่มจากความชอบของเรา
อืม อืม
แล้วเราก็อย่าท้อกับสิ่งที่เรากำลังทำนะคะ
อืม
แล้วก็ครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีวันนี้ทุกคนก็ช่วยกันนะคะก็อยากให้ทุกครอบครัวก็ลองหันหน้าเข้าหากันช่วยกันนะคะธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จเองค่ะ
อืม อื ม อ
อืมลองดูนะคะแต่
ืม
ค่ะ
อย่างหนูสมมติหนูชอบแบบหลุยส์วิตตองอะไรเงี้ยคงทำไม่ได้
<laughs>
เออ
ชาแนลทำไม่ได้
ทำไม่ได้
หาอะไรใกล้ๆตัวกันนั้น
ต้องหา
ค่
หน่อย
อะไรที่เรา
ค่ะ
ะ
ทำได้แล้วนี่เป็นตัวอย่างลูกสะใภ้กตัญญูด้วยนะ
ไม่ได้นะคุณผู้ชม เอ
<laughs>
ใช่ไหมเป็นแม่สามีรักตาย
อลูกสะใภ้ดีเด่น
ค่ะ
เลยนะคะ
ใช่
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาม่ากุยช่ายนะคะค่ะ
เดี๋ยวจะได้ชิมสักทีนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าของเรานะคะแชทรูม5ความเชื่อเรื่องสุขภาพนะคะที่คิดมากันมานานและบอกกันมานานได้ยินมานานแล้วแต่ว่าจริงหรือไม่จริงสักครู่ค่ะ